วันนี้เจ้าหน้าที่ของกรมการพัฒนาชุมชนได้มาติดตามโครงการสายสายใยรักของครอบครัว ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนสนับสนุนในสามจังหวัดและ หนึ่งอำเภอ ในสี่อำเภอของยะสงขลา ซึ่งอำเภอรามัน ถือว่าเป็น โอกาสดีนะครับที่เจ้าหน้าที่มาเยี่ยมในวันนี้ก็มาชมกิจกรรมของ ครอบครัวนะครับครอบครัวสัมพันธ์ และก็ กิจกรรมที่กรมการพัฒนาชุมชนสนับสนุน ด้านเยาวชนและสตรี
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับพี่อร่อยไหม อ๋อร้อนเลยฮะโอ้โห โอ้นี่เป็นสูตรที่ทางกรมสอนไปเมื่อกี้ล่าสุดเลยเหรอฮะ โอเคเลยนะฮะ ร้อนแล้วพี่ทำแต่ก็อร่อยแล้วดูสีหน้าแล้วน่าจะอร่อยนะฮะ นี่เลย
โอเค
โอเคครับ
อ่า
อร่อยไหมครับคุณพี่อร่อยไหม
อร่อยจ้ะ
อร่อยมากเลย
อร่อยมาก
เจ๊เจ๊จัดแจงเจ๊จัดแจงเลยนะฮะ ลูกค้าพี่ทำทั้งนั้นแหละเนี่ย
พาไปคนขับ
กี่คน
อ่าไหนไหน
ครบเลยเหรอแล้วห้าคนเลยใช่ไหมอ่ะ
แต่ว่าลูกๆไปเรียนหมด
ไปเรียนหมดแล้วเป็นไงบ้างกลับมา
ครับว่า
จากก่อนที่ไปกับหลังที่ว่าไปเข้าอบรมแล้วแล้วกลับมาเป็นไงบ้าง ความสัมพันธ์ของเราชีวิตของพวกเราเปลี่ยนไหม กันมากขึ้นใช่ไหมอ่ะลูกผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงเหรอแล้วเรียนอยู่ไหม
เรียน
เรียน แล้วพวกเราอ่ะพวกเรามีความสุขกันไหม
มี
มีใช่ไหมชอบไหมอยากให้มีชอบใช่ไหม แล้วปีหน้าอยู่ในเป้าหมายของเราอีก
ปีหน้า คนละหมู่บ้านแล้วแหละ
เราคนละหมู่ในกิจกรรมที่เราทำอยู่เนาะก็ ก็จะเอาไปสะท้อนให้เขาให้เขาดูว่ากิจกรรมของเรานี่คือประสบความสำเร็จและพวกเราก็มีความมีความผูกพันมีความสุขในครอบครัวกันมากขึ้นตรงนี้นะเออน่าก็จะให้มีกิจกรรมนี้ต่อไปเนาะเอออย่าให้เลิกนะเพราะว่าในพื้นที่ภาคใต้ของเราถ้าเป็นกิจกรรมแบบนี้แล้วคนจะชอบเนาะโดยเฉพาะกีฬา นะเออกีฬาคนจะชอบมากเลยทุกจังหวัดเนาะตรงนี้
เข้าไปส่งลูกที่โรงเรียนก็
เออบอกเขาว่าเออเนี่ยเราไปอบรมมาเราได้อะไร
แม่รักลูกนะให้ลูกตั้งใจเรียนนะหรือว่าพ่อรักลูกนะอะไรเงี้ยหอมแกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะ แล้วเออ ก็ชีวิตในครอบครัวเราเนี่ยเหมือนเหมือนผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว จากการอบรมใช่ไหมพอเราถามว่าช่วยอะไร เมีย
บ้านโบราณนะครับ สมัยก่อนนะสวยมาก เราถ่ายสาวสวยของตำบลบางโงยก่อนนะ
ปกติ รถพี่อ่ะนะจะมีรองเท้า พี่ล้างเลยไม่ได้เอา ครัวเรือนเปล่าไม้ เอาเข้าเข้าเข้าไปข้างใน เชิญค่ะเชิญค่ะ มา พี่สาวขอครอบครัวสายใยรักมานั่งนั่งนั่ง นี่ค่ะนั่งแล้วค่ะหัวหน้า เออไม่ไม่เดี๋ยวจะได้น้องฝนก็จะได้สัมภาษณ์ สาวมาทางนี้สาวมา
เป็นไงครับกระเป๋าสวยไหมครับ
ถอยมาถอยมาพี่สาวนั่งโน้น
สองสาม
ค่ะสวัสดีค่ะก็ขอขอบคุณชาวอำเภอรามันทุกท่านนะคะโดยเฉพาะกลุ่มสตรีนายกอบตแล้วก็พวกกลุ่มอาชีพที่มาต้อนรับในวันนี้ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเยี่ยมในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับและนี่ก็คือภาพรวมทั้งสองตำบลที่ทาง ทีมเจ้าหน้าที่กรมการชุมชนนะครับได้มาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจโครงการสายรักษาสภาครอบครัวและก็ สตรีเยาวชนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ ทางหมู่บ้านเองก็มีความปลาบปลื้มนะครับแล้วก็มีความปิติยินดีอย่างยิ่งหลังจากที่ได้ดำเนินการกันมานะครับเป็นเวลาหลายปีก็ได้เจอเจ้าหน้าที่กรมบ้างก็รู้สึกครึกครื้นรู้สึกคึกคัก ไป เอาละครับ ทีม cover